ฮัลโหลเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้ค่ะ ค่ะ เช้ามาเราต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะนี่ค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออนค่ะ ใช้ดีค่ะนี่ค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะนี่ค่ะ ใช้นิดเดียวเท่าเม็ดข้าวโพดค่ะ อยู่สองสามคนก็ใช้ได้สองสามเดือนเลยค่ะ นี่ค่ะ หลอดใหญ่ ๆ นะคะนี่ค่ะ ใครที่ปวดฟัน ฟันผุฟันโยกเลือดออกตามไรฟันเหงือกบวมนะคะ นี่ค่ะ ใช้ได้ค่ะ มีหินปูนปากเหม็นนะคะนี่ค่ะ ใช้ได้ค่ะ สุดยอดเลยค่ะของเขาค่ะนี่ค่ะ ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะคะ ยาสีฟันสไมล์ออนค่ะ นี่ค่ะ หลอดเดียวใช้ได้หลายอย่างนะคะ ใช้ดีค่ะ ที่บ้านใช้กันค่ะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะนี่ค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะ ใครสนใจทักทายนะคะ สอบถามได้ค่ะนี่ค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออน ใครที่เป็นริดสีดวงนะคะ ใช้ได้ค่ะนี่ค่ะ เอามือต้อยแล้วก็ป้ายคว้านยัดเข้าไปเลยค่ะนี่ค่ะ ทุกทำทุกวันทุกวันนะคะ แล้วมันจะหายไปค่ะเพราะแฟนฉันใช้เขาทำแล้วเขาหายค่ะนี่ค่ะ การันตีได้ค่ะ ของเขาสุดยอดค่ะสไมล์ออนค่ะ ปารัญจาบ๊ายบายค่ะ